โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระมหาบุญมา คุตตะปุญโญ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายสต็อกโฮล์ม พร้อมด้วยพระครูวิเทศกิจจาธร พระมหาอาจ อาชัญญชโย พระนิกรสิริพันโท ได้นำประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ก่อนที่คณะเจ้าภาพจะได้นำกล่าวคำถวายต่างๆดังนี้ พิธีกล่าวคำถวายลูกนิมิตมหาสมบัติโดยมีกัลยาณมิตรสมรแก้วใส และกัลยาณมิตรกัสมาอิริกสัน เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย กัลยาณมิตรทองศรีรักสุทธี เป็นประธานกล่าวคำอธิษฐานจิต ส่วนกัลยาณมิตรลินดายิ้มพระ เป็นประธานนำกล่าวคำแผ่เมตตา จากนั้นท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์พร้อมด้วยท่านเจ้าภาพ ได้ร่วมกันติดแผ่นทองลูกนิมิตมหาสมบัติซึ่งจะได้นำไปประกอบพิธีผูกพัทธสีมา ณ อุโบสถวัดพระธรรมกายลอนดอนประเทศอังกฤษต่อไปค่ะ และในโอกาสนี้นะคะ พระมหาบุญมา คุตตปุญโญ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายสต็อกโฮล์ม ได้เล่าถึงอานิสงส์ของลูกนิมิตมหาสมบัติ ซึ่งสร้างความปลาบปลื้มปิติให้แก่สาธุชนที่ได้มาร่วมสั่งสมบุญเป็นอย่างยิ่งค่ะ อนุโมทนาบุญ